สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเป็น รถทริปของเราที่เดินทางมาตั้งแต่กระบี่จุดแวะพักที่แรกของเรานะคะ เราก็เลยแวะกันที่ Memory House Cafe แห่งนี้กันเลย บอกเลยค่ะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าชิลมากนะคะ มีมุมสวยๆของทุ่งไม้ดอกไม้นะคะ ให้เราถ่ายรูปกันได้แบบเพลินๆจุใจกันไปเลยนะคะ เหมาะมากสำหรับสายเช็คอินต้องไม่พลาดนะคะ ที่จะต้องแวะที่นี่ค่ะ
นี่ค่ะจะมีมุมถ่ายรูปที่เป็นแบบว่า decoration ให้นั่งแบบชิลๆนะคะ อากาศร้อนเราก็นั่งนะคะ <laughs> ต้องบอกเลยคือมันน่ารักมาก น่ารักมากจริงๆค่ะ
นี่ค่ะมุมด้านหลังนะคะ เราก็จะมองเห็นเป็นบึงแล้วก็มีมุมภูเขานะคะ ซึ่งมองเห็นได้จากทางด้านหลังของร้านเลยนะคะ บรรยากาศคือทุกมุมสามารถถ่ายรูปได้กันแบบจุๆไปเลยนะคะ แนะนำค่ะที่นี่ต้องไม่พลาดนะคะสำหรับสายเช็คอิน นี่ค่ะพอตกตอนเย็นเราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินถนนคนเดินที่หัวหินกันนะคะ บอกเลยมีทั้งของกินของซื้อของขายเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว
ค่ะเช้านี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดมหาธาตุค่ะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งในวัดที่มีความสำคัญในสมัยช่วงกรุงศรีอยุธยานะคะต้องบอกว่าบรรยากาศคือสวยมากดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู บริเวณรอบๆนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปเที่ยวเลยเดี๋ยวตามมาเลยนะคะโอเค
เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆภายในวัดนะคะก็จะเป็นซากปรักหักพังที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยก็จะมีความงดงามสวยในแบบสถาปัตยกรรมสมัยก่อนนะคะต้องบอกเลยค่ะว่ามันได้ถูกทำลายลงหลังจากสงคราม การเสียกรุงในครั้งที่2นะคะในช่วงสมัยอยุธยานั่นเองนะคะบอกเลยที่นี่นะคะเขามีอายุมากกว่า100ปีนับเป็นมรดกโลกในประเทศไทยของเรานะคะที่ถือว่ายังทรงคุณค่ามากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะเขาก็จะมาแวะเยี่ยมชมแล้วก็ เที่ยวกันที่นี่นะคะบอกเลยที่นี่เป็นอีกหนึ่งในที่ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาจะรู้จักกันนะคะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพบ้านเรานี่เองค่ะ
บอกเลยนะคะว่าวัดมหาธาตุที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่แถวใจกลางเมืองเลยเราพักอยู่ที่โรงแรมในตัวเมืองนะคะขับรถมาแค่ประมาณ5นาทีโอ้โหถือว่าสะดวกมากเลยนะคะมีที่จอดรถอะไรเรียบร้อยเขาบอกเลยค่ะว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคะต้องให้ใส่ลงเลยหัวเข่ามาหน่อยนึงก็คือปิดนะคะ เหมือนเป็นผ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าสมมติเป็นกางเกงขาสั้นนะคะหาผ้าอะไรมาปิดให้เรียบร้อยเขาจะให้ค่าชมนะคะในการเข้าชมอะค่ะอยู่ที่คนละ10 บาทนะคะต่างชาติคนละ50ก็คือสามารถมาได้เลยตอนเช้าอากาศดีมากจะบอกเลยค่ะวันนี้คือร้อนร้อนจริงๆแต่บอกเลยว่าคุ้มมากเลยค่ะเดินชมรอบๆโอ้โหได้ภาพมาเยอะแยะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดที่นี่ ก็คือเศียรพระพุทธรูปในรากไม้เนี่ยแหละค่ะบอกเลยมันเป็นไฮไลท์และถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้วัดนี้ค่ะกลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียง และก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะคะ
นี่เลยค่ะวัดราชบูรณะนะคะอยู่ใกล้ๆกับวัดพระธาตุเราเดินมาแค่แป๊บเดียวนะคะจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่สวยอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆวัดกันนะคะนู่นด้านหลังสวยมากเลยลองดูได้ค่ะ จากด้านหน้านะคะเราเดินมาด้านบนนะคะที่เป็นฐานรูปเจดีย์ด้านบนตรงนี้เดินบันไดขึ้นมาโอ้โหดีมากเลยค่ะสวยสวย บรรยากาศดีค่ะอากาศร้อนนะคะแต่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ โอ้โหอันนี้บอกเลยว่ามุมนี้นะคะเป็นมุมหลบร้อนได้อย่างดีเลยค่ะ อากาศแบบว่าไม่ค่อยร้อนเยอะนะคะ ถ้าเรามาหลบอยู่ด้านหลังวัดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักเกือบ 11 โมงแล้วแต่ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบ ปราสาทที่แบบ ปรักหักพัง วิวดีมากค่ะสวยสวย
นี่ค่ะต้องบอกเลยนะคะ หลังจากที่เราได้แวะเที่ยวแล้ว เราก็จะเลยพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติลานสางนะคะ อยู่ที่จังหวัดตากค่ะ เราขับรถประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะ จากอยุธยามา บอกเลยค่ะว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถ ที่จะมาแคมปิ้งได้นะคะ บอกเลยสายแคมปิ้งต้องมาอุปกรณ์ต้องมา prop ต้องมาเฮ้ยคือดี มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความพร้อมนะคะ นี่เลยกาแฟเราก็ได้ทานแซนด์วิชเราก็ได้ทานนะคะ บอกเลยว่าตื่นเช้ามาฟูกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับอาหารเช้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดินไปชมบริเวณด้านบนกันนะคะ แต่ตอนนี้เราขอแวะทานอาหารเช้ากันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเค
มันแย้มมี่ด้วย
นี่แหละค่ะเราก็เล่นน้ำกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จเพื่อนๆบอกเลยค่ะ หน้าเต็นท์ของเราเป็นลานน้ำตกอย่างนี้เลย บอกเลยว่าหนาวมากๆเลยนะคะ แต่ตอนเช้าตื่นมาแล้วเล่นน้ำตรงนี้คือฟินสุดๆแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะบอกว่าเราเดินขึ้นไปยังน้ำตกด้านบนค่ะ แต่เราต้องขับรถมานะคะ เนี่ยแหละค่ะ บริเวณด้านบนน้ำตกแห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเนินทางเดินขึ้นไปที่แบบว่าหูยสวยมากๆนะคะ วิวก็คือดีเลย ทางไม้สะพานตรงนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่ามันอยู่ตรง ที่จุดลานกางเต็นท์ที่เรากางเต็นท์กันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะ กับบรรยากาศที่เงียบต้องแนะนำเลยอุทยานแห่งชาติลานสางนะคะ เสียค่าเข้าอุทยานแค่คนละ 30 บาท รู้สึกว่านะคะ คนไทยต่างชาติก็เสียแค่ 200 บาท เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะเห็นธรรมชาติบรรยากาศลานกางเต็นท์ของเราแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะบอกว่าเรากำลังขับรถไปที่เชียงใหม่ นี่คือจุดมุ่งหมายที่เราอยากมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แต่เราแวะมาหลายสถานีมากเหลือเกิน ไม่อยากจะบอกนะคะ เราออกจากอุทยานแห่งชาติ ชื่ออะไรนะ ที่ตาก สารอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไม่บอกทีหลังแล้วกันค่ะ เราออกมานะคะ แล้วก็ขับรถอีกประมาณสัก 4 ชั่วโมง เราก็จะถึงตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะแวะระหว่างทางนิดนึงเติมพลังงานด้วยการทานกาแฟนะคะเพิ่งทานข้าวเสร็จเมื่อกี้ เดี๋ยว 4 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ เราถึงเชียงใหม่แล้วเรามีอะไรอัปเดตให้เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าที่ที่เราจะไปเที่ยวนั้น เอ๊ะ เป็นยังไง มีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวมารายงานความคืบหน้าให้ทราบกันค่ะ ไปกันเลย นู่นฝนเริ่มมาแล้ว